เป็นเมนูที่ทำกี่รอบเนี่ยก็ไม่เคยเหลือเลยแม้แต่รอบเดียว หรือเรียกได้ว่าเป็นเมนูฮิตหมดหม้อตลอด ที่สำคัญเมนูนี้สามารถกินได้ทั้งกับข้าวสวยแล้วก็เส้นขนมจีน เดี๋ยวขั้นตอนแรกก็จะนำพริกแกงเขียวหวานเนี่ยไปผัดแต่วันนี้ขอพิเศษหน่อย เพราะจะนำมาผัดกับนมข้นจืดแทนตัวกะทิ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงเขียวหวานนำลงไปผัดได้เลย แล้วก็ตามด้วยการใส่เนื้อสัตว์ของเราลงไปวันนี้นะเลือกใช้เป็นสะโพกไก่นำมาเลาะกระดูกแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำหรือถ้าใครอยากได้เนื้อสัตว์อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถใส่ลงไปได้ แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดของคาร์เนชั่นอีกเล็กน้อยสำหรับตัวเลือดไก่แล้วก็เครื่องในไก่ถ้าใครที่ไม่ชอบกินเนี่ยไม่ต้องใส่ลงไปก็ได้เด้อปรุงรสชาติด้วยน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวอีกเล็กน้อย พอได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วเนี่ยก็ตามด้วยการใส่มะเขือเปราะของเราลงไป พอใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำการปิดฝาต้มไว้ประมาณสัก 5 นาทีโรยหน้าด้วยใบโหระพาแล้วก็พริกชี้ฟ้าซอยเพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ความสวยงาม แค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยตักใส่ถ้วยเตรียมเสิร์ฟได้ บอกได้เลยครับว่าสูตรนี้หอมอร่อยแบบดั้งเดิมแต่นัวกว่าเดิม อยากให้ทุกคนได้ลองรับรองว่าต้องมีติดใจกันแน่นอน เมนูแกงเขียวหวานไก่เนี่ยทำกี่รอบก็ไม่เคยเหลือเลยแม้แต่รอบเดียว